สนใจวิธีการพูดที่จะทำให้ก่อให้เกิดอะไรได้บ้าง ก็เราอยากไปต่อกับเธอไง เราเลยคุยกับเธอในเรื่องนี้ ถ้าเราไม่อยากไปต่อเราก็ปล่อยไม่ต้องพูดก็ได้ป่ะ ปล่อยให้ toxic อยู่เงี้ย แต่เนี่ยที่เราพูดอ่ะ เพราะเราอยากอยู่กับเธอยันแปดสิบเลยนะ เราไม่ได้คิดกับเธอและแต่งงานกับเธอมาอยู่กับเธอแค่สิบปีนะเว้ย เราต้องการที่จะอยู่กับเธอยันแปดสิบ ดังนั้นเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเหลา ไม่เหลาวันนี้ก็ต้องเหลาวันหน้าอยู่ดี ทีมเดียวกันยัง นะ นะคะ เห็นปะคำพูดในส่วนที่เราพูดแล้วว่าเราพูดดีแล้วนะ แต่อีกคนนึงมัน toxic ได้อะแต่ถ้าสมมุติตอนนั้นเราขยายความเข้าไปอีกอะโอ้ยมือหนูเล็กไปหน่อย มือเล็กนิดเดียวก็เลยถือขวดน้ำไม่ไหวเลย น้ำเสียงเอ่ยคำพูดเอ่ยเห็นไหม น้ำเสียงมันดูเป็นทีมเดียวกันมากขึ้น คำพูดดูเป็นทีมเดียวกัน แล้วทำให้เขาคิดตามว่า ก็มือเล็กอ่ะ มันก็เลยตกเพราะขวดน้ำมันใหญ่ เรื่องมีอยู่ว่า อี พี นี้นะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในองค์กรแล้วเราอยากที่จะขอคำปรึกษาจากหัวหน้าของเรา ขอเวลาเขาว่างั้นเถอะ เหมือนแบบพี่หนูขอปรึกษาพี่หน่อยได้ปะ ให้คุณเลือกว่าอันไหน toxic กว่ากัน แล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากเจอคำพูดเนี่ย ระหว่างอันที่หนึ่ง ด่วนปะ อันที่สอง แป๊บนึงได้ปะ
จริงๆอ่ะ ก็อยู่ที่น้ำเสียงด้วยนะแบบนึงได้ปะ ก็ดีกว่านิดนึงแต่ถ้าในในระดับน้ำเสียงเดียวกันอะนะแต่ถ้ายิ่งแบบ
อืมในน้ำเสียงเดียวกันเลยอะแต่แบบว่าด่วนปะ
เออ
กับแป๊บนึงได้ปะ
อืม
อันไหนแย่กว่ากัน
ด่วน
ด่วนปะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม ในเชิงจิตวิทยาคือคำว่าด่วนปะ คนที่พูดกำลังจะบอกว่าของคุณน่ะ มันไม่ด่วนเท่าของเขานะ
อืม
นึกออกปะ แต่กับคำพูดว่าแป๊บหนึ่งได้ปะ แป๊บหนึ่งได้ปะ มันเหมือนกับว่า
ดูซอฟต์กว่า
คุณรอฉันแป๊บหนึ่งได้ปะ ต่างกันนิดเดียว เส้นบางๆนิดเดียวเองอะมันเหมือนกับว่ามันจะเหมือนกันได้ด้วยซ้ำ แต่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงกับความรู้สึกที่เรารับรู้ได้ เพราะในเชิงจิตวิทยาคือคำว่าด่วนปะ มันมีนิ่งเครื่องหมายเท่ากับทันทีว่าคุณน่ะไม่ด่วนเท่าของฉันหรอก ไอคนที่เดินเข้ามาเขาจะรู้สึกว่า เอ้า ของหนูไม่สำคัญเหรอ แต่ถ้าเราพูดว่าแป๊บนึงได้ปะ มันคือเหมือนแบบ เออ เราเห็นความสำคัญนะ แต่ตั้งอยู่ตรงนั้น แต่ขอเธอรอก่อนได้ไหมแป๊บเดียวอย่างเงี้ย คำว่าแป๊บนึงได้ปะ จะทำให้รู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกันมากกว่าคำว่าด่วนปะ เข้าใจนะว่าคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันก็ไม่ต่างกันนะ หรือด่วนป่ะ มันก็ไม่น่าจะ toxic ขนาดนั้นนะ คนที่พูดอาจจะมองว่าไม่ toxic แต่คนรับสารเขาอาจจะรับสารแบบ toxic ก็ได้ปะ แล้วถ้าคนบางคนมัน มีความ toxic ติดลบคิดลบอยู่แล้วล่ะ เขาได้รับคำว่าด่วนปะเข้าไป มันก็ยิ่งคูณสองเข้าไปอีก แต่ถ้าคนบางคนที่ toxic อยู่แล้ว แล้วรับคำว่าแป๊บหนึ่งได้ปะ มึงก็ยังจะ toxic ได้นึกออกปะ แต่ถามว่าเวลาที่เราพูดอะ meaning มันต่างกันนิดนึง คนที่ toxic ยังไงแม่งก็ toxic ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ดีก็ตามนึกออกใช่ปะ ต่อให้คำพูดมันดี ต่อให้น้ำเสียงเราดียิ้มหวานเลย แต่คนที่ toxic และคิดลบอะ อคติกับคนอื่นยังไงมันก็ลบอยู่ดี แต่เราไม่พูดถึงประเด็นนั้นกัน เพราะคนเหล่านี้เราต้องไปแก้ข้างในเขาอีกทีนึง อันเนี้ยเราพูดถึงในส่วนของวิธีการพูด ไม่ได้สนใจว่าเขาจะ toxic หรือเปล่า เราไม่ได้สนใจผู้รับ นึกออกปะแต่เราสนใจวิธีการพูดที่จะทำให้ก่อให้เกิดอะไรได้บ้างทีนี้ถ้าเราเลือกคำพูดที่ดีกว่าได้มันก็ยิ่งดี แต่ถ้าเราเลือกคำพูดที่ไม่ดีหรือหลุดคำพูดที่ไม่น่ารักออกไปแล้วเนี่ย วิธีการแก้เกมก็คือว่าเราต้องขยายความ เราต้องขยายคำพูดของเราเพิ่มเข้าไปอีกถ้าสองอย่างนี้ไปควบคู่กันยกตัวอย่างเช่นสมมุติเขามาขอความช่วยเหลือแล้วเราบอกว่าเฮ้ยพี่ขอเวลาประมาณสิบห้านาทีได้ปะแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำอันนี้ก่อนพอดีนายเขาเร่งแล้วเดี๋ยวสิบห้านาทีเดี๋ยวพี่คุยกับเองเลย รอแป๊บนึงนะ เข้าใจปะ
อืม
รู้สึกดีขึ้นปะ
อืม
พี่ขอเวลาคำว่าขอเวลาเราขอใคร ขอเขา
อืม
ขอเขาแปลว่าเขาสำคัญยัง
อืมดูให้เกียรติ
เออมันดูให้เกียรติกว่าคำว่าด่วนปะ
อืม
คำว่าด่วนปะนี่แม่งไม่ให้เกียรติเลยอะแม่งแบบมันเจ็บอะคนรับมันเจ็บอะ คุณคุณพูดโดยที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้ toxic คุณก็แบบก็ก็กูรีบอะของกูกูรีบกว่าแต่มันแสดงถึงหัวโขนของคุณเลยนะที่คุณรู้สึกว่าคนอื่นด้อยกว่าคุณในองค์กรเราเป็นทีมเดียวกัน เราอยู่บนองค์กรเดียวกันเหมือนอยู่บนเรือลำเดียวกันเราจะยกตัวเองเหนือแบบนั้น มันไม่ได้ มันจะทำให้คนในองค์กรหรือคนคนนั้นเจอคำพูดแบบนี้บ่อยๆเข้าเขาจะไม่อยากร่วมงานกับเรา เพราะคุณเหมือนผลักเขาออกจากเรือตลอดเวลาเหมือนไหมก็แบบด่วนปะ ก็คือเรื่องของกูสำคัญสุดอะในขณะเดียวกันที่เขามาปรึกษาเรามันไม่ใช่เรื่องแบบส่วนตัวขนาดนั้นเขามาปรึกษาเรื่องงานอะมันก็เป็นเรื่องในองค์กรหรือเปล่าดังนั้นถ้าเราช่วยเขาได้เขาแก้ปัญหาได้องค์กรก็เดินต่อได้ราบรื่นขึ้นถูกไหมแต่นี่ถ้าเราบอกว่าด่วนปะมันเหมือนเราผลักเหมือนเราตีเส้นว่าเขาอีกอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะมันไม่ทีมเดียวกันดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในองค์กรเป็นหัวหน้าหรือกำลังจะร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานเราอ่ะบางทีต่อให้ไม่เป็นหัวหน้าเหอะบางที part ลูกน้องแล้วเจ้านาย เดินไปพูดแบบนี้แล้วลูกน้องแม่งสวนกลับมาบอกว่าพี่ด่วนปะ อย่างเงี้ย แบบเอาเฮ้ยกูเป็นเจ้าของกูด่วนอยู่แล้วทุกอันที่กูพูดกูด่วนเสมอมึงไม่ให้ priority กูก่อนเหรอนึกออกปะเขาก็จะขึ้นแล้วเขาจะทะเลาะกับคุณได้เลยนะ แต่ถ้าบอกสมมุติถ้าเราเป็นผู้น้อยแล้วเขาเป็นเจ้านายเขาเป็นหัวหน้าเราสมมุติแล้วเราบอกว่าพี่หนูขอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ป่ะพี่ขอเวลาสามวันได้ป่ะพี่เดี๋ยวหนูตอบให้อันเนี้ยเดี๋ยวหนูรีบทำอันนี้ของหนูก่อนแล้วเดี๋ยวหนูช่วยพี่เลย เห็นปะ ทีมเดียวกันปะ ทั้งทีมเดียวกันการขยายความได้คำพูดมันได้ด้วยเพราะอะไรเราขอเวลาเขา อันนี้คือคำพูดและการขยายความที่เป็นตัวอย่างให้ฟังเฉยๆแต่ถ้าใน deep detail แต่ละเรื่องเราสามารถบิดคำพูด เลือกคำพูดอื่นได้โดยที่ไม่ต้องเป็นคำว่าขอเวลาอะไรอย่างนี้ก็ได้มันอยู่ที่บริบทอยู่ที่ช่วงเวลานั้นด้วยว่าเราจะเลือกคำไหนอ่ะถ้าสมมุติเราเลือกคำพูดผิดล่ะแต่การขยายความมันได้ล่ะสมมุติว่าเขามาขอความช่วยเหลือใช่ไหมแล้วบอกเอ้ย เองด่วนปะวะพอดีของพี่อ่ะพี่ด่วนมากเลยพอดีเจ้านายรีบเอามากเลยอ่ะพี่ก็เลยแบบเดี๋ยวขอทำอันนี้แป๊บนึง เดี๋ยว เองรอข้างล่างก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพอพี่เสร็จอันนี้แล้วปุ๊บพี่ลงไปหาเองเลยเห็นปะคำว่าด่วนปะเมื่อกี้ ไม่ดีเท่าไหร่ใช่ปะแต่ถ้าการขยายความมันลึกซึ้งแล้วดูทีมเดียวกันได้อะเราสามารถพลิกเกมกลับมาได้นะทุกคนคือเราเลือกการขยายความให้มัน สอดคล้องกับความรู้สึกทีมเดียวกันอะไอสิ่งที่เป็น toxic เมื่อกี้มันจะถูกละลายหายไปเพราะเวลาเราฟังคนฟังมันจะฟังแล้วมันจับเอาภาพรวม มันไม่ได้จับก้อนนั้นเป็นหลักหรอกนึกออกปะดังนั้นน้ำเสียงคำพูดการขยายความถ้าได้ไปทั้งสามอันก็ดีแต่ถ้าไม่ได้อันใดอันนึงคุณก็ต้องไปทำอันอันอันอื่นเพิ่มนึกออกปะต่อให้การขยายความคุณไม่ดีแต่คุณเลือกคำพูดดีอ่ะอ่ะก็จบแต่ถ้าคุณเลือกคำพูดไม่ดีคุณก็ต้องไปขยายความให้มันได้ด้วย ขยายความและทำให้รู้สึกเหมือนทีมเดียวกันมากขึ้นคีย์หลักก็คือว่าคุณต้องทำให้ความรู้สึกเขาเหมือนทีมเดียวกันกับเราให้ได้ อย่าผลักเขาออกลูกก็เหมือนกันผัวก็เหมือนกันแกนกลางเดียวกันคุณอย่าทำเหมือนเขาไม่มีค่าคุณอย่าทำว่าความคิดของเขาผิดเขาแค่คิดไม่รอบคอบเขาแค่คิดน้อยเขาแค่มีวิธีหรือชุดความคิดที่น้อยกว่าคุณเฉยๆเราก็แค่คิดไม่เหมือนกันเฉยๆเพราะคุณคิดน้อยไปแต่เราคิดเยอะกว่าคุณเราก็เลยคิดได้ลึกกว่าพอเราคิดลึกกว่าคำตอบของเราจึงถูกกว่าเธอแต่ของเธอก็ไม่ได้ผิดหรอกดังนั้นถ้าเกิดการยอมรับว่าเอออันนี้ดีกว่าจริงเขาจะไม่ติด toxic กลับไปเราทะเลาะกันได้แต่ทะเลาะกันอย่างสร้างสรรค์ไงมันจะจบสวยได้เขารู้สึกแพ้เราก็จริงในนิดนึงว่าแบบเออมึงคิดได้ดีกว่าอะแต่คุณยอมรับไหมว่าของคุณอะมันไม่มันไม่รอบคอบหรือมันยังไม่ครบทุกด้านหรือเปล่า แต่การที่เราบอกว่าคุณยอมรับไหมมันอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ทีมเดียวกันละแต่เราก็ต้องขยายความว่าก็มันจริงอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคุณก็ดันไม่ได้คิดตรงนี้แต่เราคิดมันก็เลยเหมือนมาแชร์กันไงเห็นปะเพิ่มคำพูดเข้าไปอีกคำเมื่อกี้ที่บอกว่ามันดูว่าคุณคิดมาน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าทีมเดียวกันมากขึ้นหลังจากที่เราขยายความว่าก็คุณคิดมาน้อยก็ไม่ผิดไงแต่ว่าเราช่วยคิดให้เพิ่มขึ้นมันจะได้ไปได้มากขึ้นหรือว่าเราจะได้ลุล่วงไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบก็เราอยากไปต่อกับเธอไงเราเลยคุยกับเธอในเรื่องนี้ถ้าเราไม่อยากไปต่อเราก็ปล่อยไม่ต้องพูดก็ได้ป่ะปล่อยให้ toxic อยู่เงี้ยแต่เนี่ยที่เราพูดอ่ะเพราะเราอยากอยู่กับเธอยันแปดสิบเลยนะเราไม่ได้คิดกับเธอและแต่งงานกับเธอมาอยู่กับเธอแค่สิบปีนะเว้ยเราต้องการที่จะอยู่กับเธอยันแปดสิบดังนั้นเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเหลาไม่เหลาวันนี้ก็ต้องเหลาวันหน้าอยู่ดีทีมเดียวกันยัง นะ นะคะหรือถ้ากับลูกเงี้ยอ่าสมมติเขาทำขวดน้ำตก แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่เป็นไรนี่ ไม่เป็นไรหนูทำไม่ผิดลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะแต่เราแบบนั่งคุยกับเขาแบบอย่างจริงจังซีเรียสแบบดูแบบบรรยากาศมันซีเรียสไหนลูกหนูทำอันนี้ไม่เป็นไรครับหนูไม่ได้ตั้งใจครับลูก เนี่ยเด็กก็จะรู้สึกผิดได้เพราะเมื่อกี้มันแตกไปแล้วอะ เด็กเขารู้สึกว่ามันแตกแล้วเขาทำผิดไปแล้วอะแต่ต่อให้เราพูดว่าไม่เป็นไรลูกเห็นปะเราเลือกคำพูดได้น้อย เด็กก็จะรู้สึกติดค้าง มันก็จะมี part ที่แบบว่าเด็กก็จะเหมือนแบบไปไปน้อยใจต่อหรือแบบไปพูดอันนี้เป็นเคสจริงเนาะเขาก็ไปพูดบอกว่าหนูอยากกระโดดลงมาจากชั้นสองเลยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบอายุแค่สี่ขวบเนี่ยเขาเหมือนทำโทษตัวเองต่อทั้งที่แบบแม่บอกว่าไม่เป็นไรลูกไปแล้วอะเห็นปะคำพูดในส่วนที่เราพูดแล้วว่าเราพูดดีแล้วนะแต่อีกคนนึงมัน toxic ได้อะแต่ถ้าสมมุติตอนนั้นเราขยายความเข้าไปอีกอะโอ้ยมือหนูเล็กไปหน่อยมือเล็กนิดเดียวก็เลยถือขวดน้ำไม่ไหวเลยน้ำเสียงเอ่ยคำพูดเอ่ยเห็นไหม น้ำเสียงมันดูเป็นทีมเดียวกันมากขึ้นคำพูดดูเป็นทีมเดียวกันแล้วทำให้เขาคิดตามว่าก็มือเล็กอ่ะมันก็เลยตกเพราะขวดน้ำมันใหญ่มือเล็กนิดเดียวถ้ารอบหน้าบอกขอความช่วยเหลือนะเดี๋ยวมาม่าช่วยรอบหน้าเราช่วยกันได้รอบนี้หม่าม้ายังไม่ทันช่วยก็เลยตกเลยมันก็เลยแตกเลยลูกไม่เป็นไรนะเพราะว่ามือเล็กนิดเดียวไหนดูมือสิมือหม่าม้ากับมือหนูเป็นไงต่างกันไหมไหนวัดกันดูสิเนี่ยจังหวะที่เราวัดวัดมือกันอ่ะเด็กรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นทีมเดียวกันยังทีมเดียวกันใคร get พิมพ์ get ให้หน่อยเนาะ <laughs> สำหรับ อี พี นี้ใครชอบและรู้สึกดีกับเนื้อหาสาระแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ติดตามคุณอาจจะพลาดสาระความรู้แล้วคุณอาจจะหานิกกี้ไม่เจออีกเลยแบบหืมยังไงวะเพราะว่ายุคนี้คนทำคอนเทนต์เยอะมากดังนั้นช่องนิกกี้อาจจะถูกละลายหายไปกับคอนเทนต์อื่นๆดังนั้นกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมถ้ามันดีมากจริงๆกดส่งต่อให้แม่ๆท่านอื่นด้วยหรือเพื่อนร่วมงานของเราที่เขาพูดไม่ดีเราไม่ต้องพูดเองเราให้นิกกี้เป็นคนพูดให้ ดังนั้นอย่าลืมมาติดตามแล้วก็กดส่งต่อให้เพื่อนด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ